สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Thermodynamics 101 อีกแล้วนะครับ เรามาคุยกันในเรื่องของ Kelvin Planck Statement นะครับ ก็ที่ติดค้างกันไว้เมื่อวานนะครับในเรื่องของ Kelvin Planck Statement เนี่ย ก็มาคุยกันนะครับว่า เฮ้ย Kelvin Planck เนี่ยเขากล่าวอะไรกันไว้นะครับ อันนี้ก็ขอบคุณของเซนเกลเหมือนเดิมนะครับ ที่เอา statement ของ Kelvin Planck เนี่ยมา ให้พวกเราได้เรียนรู้กันนะครับเขาบอกว่า it is impossible นะครับ for any device that operate นะครับ on a cycle โอเค ผมตัดแค่ตรงนี้แล้วกันนะครับ It is impossible นะครับ มันเป็นไปไม่ได้นะครับ ที่จะมีอุปกรณ์อะไรก็ตามเนี่ย ที่ทำงานนะครับ เป็นวัฏจักรเนาะทำงานเป็น cycle นะครับ to receive heat from a single reservoir นะครับ and produce a net amount of work นะครับ ก็คือมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีอุปกรณ์ใด ๆ ก็ตามนะครับ ที่ทำงานเป็นวัฏจักรเนี่ย และได้รับความร้อนจากแหล่งความร้อนนะครับ และสามารถเปลี่ยนเป็นงานได้ทั้งหมดนะครับ โอเคไหม ก็คือมันเป็นไปไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ คุณเควินแพลงก์เนี่ย บอกเรานะครับ ก็คนนี้คิดมานะครับ เราก็ได้เรียนกันจนถึงทุกวันนี้นะครับแต่ก็ต้องขอบคุณเขานะที่เรา มีตัว statement ตัวนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะไปทำอะไรต่างๆ นานาได้ ทุกอย่างนะครับ โอเคนะ ก็ต้องขอบคุณของเควินแพลงก์นะครับ โอเค ทีนี้นะครับ พอเควินแพลงก์เขาบอกมาอย่างนี้ เราก็จะไปสอดคล้องกับไอ้4หลักการเมื่อวานที่ผมบอกเนาะก็คือไอ้ เครื่องจักรความร้อนหรือว่า heat engine เนี่ย1 step 1นะครับ มันก็คือรับความร้อนจากแหล่งความร้อนเขียนให้ดูอย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นตามหลักการนี้จริงๆ อันนี้ก็จะเป็นแหล่งความร้อนนะครับ เป็น heat เป็น heat source นะครับ เป็น heat source heat source นะครับ ที่มีอุณหภูมิเป็น TH นะครับ ก็คือเป็นอุณหภูมิสูง ให้ความร้อนนะครับ เป็น QH เข้ามาใน เครื่องจักรความร้อนหรือว่า Heat Engine นะครับ HE คือ Heat Engine นะครับ และมันจะมีสัญลักษณ์ตัวนี้ สัญลักษณ์นี้นะครับ เหมือนรูปยิ้มเนี่ยที่เป็นลูกศรนะครับ แต่ไม่ใช่นะ สัญลักษณ์นี้ก็คือทำงานเป็นวัฏจักรนะครับ โอเค ถัดมา มันก็จำเป็นที่จะต้องคายความร้อนออกนะครับ นี่ความร้อนบางส่วนต้องถูกคายออกนะ ก็เป็น QL คายออกนะครับ สู่ เขาเรียกว่าเป็น heat sink แล้วกันนะครับ heat sink ก็คือ ที่มันคายออกไปนะครับ และเครื่องจักรความร้อนนี้มันก็ผลิต งานออกมานะครับเป็นไปตาม statement ของ Kelvin Planck เลยนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่า it is impossible เป็นไปไม่ได้นะครับ ที่อุปกรณ์อะไรก็ตามที่ทำงานเป็นวัฏจักรเนี่ย จะสามารถ นำตัวของ ความร้อนที่รับเข้ามาเนี่ยแปลงเป็นงานได้ทั้งหมดนะครับ ก็แสดงว่าต้องมี บางส่วนเนี่ยที่มัน ออกไปนะครับ ต้องมีการคายออกบางส่วนเนาะ โอเคนะครับณจุดนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ และเรานะครับยังจำเป็นที่จะต้อง สมดุลพลังงานให้ทุกคนดูด้วยนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ ผมให้ไอตัว Heat Engine เนี่ย เป็นระบบนะครับผมจะสมดุลพลังงานมัน นะครับ ให้มันเป็นระบบไป นะครับ และ ผมบอกก่อนนะครับว่าอะไรก็ตามเนี่ยที่มันทำงานเป็นวัฏจักรเนาะมันจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงพลังงานอะไรในระบบแล้วก็คือมันจะอยู่ในสภาวะ steady state อยู่แล้วนะครับ ที่บอกแบบนี้เพราะว่าตอนเราไปเขียนนะครับ เหมือนเดิมเลย E in นะครับ ลบ E out นะครับ เท่ากับ delta E system นะครับ ไม่จบไม่สิ้นนะครับ <laughs> ไม่จบไม่สิ้นเนาะแต่ตรงนี้นะครับทำงานเป็น steady state นะครับ ก็เป็นศูนย์ไปนะครับเป็นศูนย์ไป พอเป็นศูนย์ไปอย่างนี้เสร็จนะครับ เราก็ดูว่า E in มีอะไรครับ ก็จะมี QH ครับ ลบ W บวกกับ QL นะครับ เท่ากับ0W บวกกับ QL นะครับ พอแบบนี้เสร็จ สิ่งที่เราต้องทำต่อมานะครับ มันก็คือ W เนี่ย หรือว่างานเนี่ย มันก็จะเท่ากับ QH ลบกับ QL ซึ่ง งานตัวนี้เขาเรียกว่างานสุทธิหรือว่า net นั่นเอง ก็คือเป็นความร้อนที่รับเข้ามานะครับ มันก็จำเป็นที่จะต้องหักไปกับความร้อนที่มันสูญเสียไปนะครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นงานได้บางส่วนนะครับ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยรับความร้อนมา100จูลเปลี่ยนเป็นงานได้100จูลเป็นไปไม่ได้นะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นไปไม่ได้ ถ้าเราลองสมมุติเล่นๆเนาะสมมุติว่ารับความร้อนนะครับ มาได้หา QH นะ สมมติ QH นะครับ ผมบอกว่า QH เนี่ย100กิโลจูล สมมติ และคายออกไป30กิโลจูลนะครับ ผลิตงานได้เท่าไหร่ เราก็รู้แล้วนี่ Q net W net นะครับ มันก็คือ100ลบ30นะครับ เท่ากับ70กิโลจูล อันนี้เรา make sense เป็นไปตาม Kelvin Planck statement นะครับ โอเคไหม ตรงนี้ก็ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยเรียบร้อย แล้วเมื่อวานนะครับที่ผมติดค้างเอาไว้นะครับ ที่ผมติดค้างเอาไว้ โอเค รู้สึกทางขวามือเนี่ยจะโล่งไปสักหน่อยนะครับพอขวามือโล่งเราก็เขียนตรงขวามือนี่แหละนะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่อง ที่เรียกว่านะครับ Thermal Efficiency Thermal Efficiency นะครับ หรือว่าประสิทธิภาพเชิงความร้อนนะครับเขาจะเขียนอย่างนี้ครับ TH ประสิทธิภาพเชิงความร้อนมันก็คือ input หาร output นั่นเองนะครับ ก็คือใส่ไปได้เท่าไหร่ และออกมาได้เท่าไหร่นะครับก็เป็นประสิทธิภาพของตัวมันเนาะว่าถ้าสมมุติว่ามันเข้าใกล้ 100% เนี่ย ก็แสดงว่าประสิทธิภาพมันสูงละนะครับ โอเคไหม ถ้าพวกเครื่องจักรความร้อนอะไรแบบนี้ก็น่าจะอยู่สักประมาณ 70-80% นะ คิดว่าประมาณนี้กำลังโอเคนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในไอตัว Heat Engine ของเราดีกว่าที่เรากำลังเรียนเนี่ยว่า เฮ้ยมันคิดยังไงนะครับ เอาอะไรเป็น Input เอาอะไรเป็น Output เนาะนะครับ Input ของเรานะครับ สิ่งที่รับเข้ามาก็คือความร้อนที่เข้ามาเนาะ ซึ่งตัวนี้นะครับ มันก็คือ QH เป็น QH ใช่ไหมนะครับ Output ที่ได้ออกไปนะครับ สิ่งที่เราอยากได้คืออะไรครับ คืองานนะครับ เพราะฉะนั้นก็หารด้วยงานนะครับ W net โอเคไหมนะครับ แต่ว่า โอ้โห เรารู้อีกจากการสมดุลพลังงานนะครับ W net คืออะไรครับ เอาให้ยับ เอาให้ยับก็คือ QH ลบกับ QL นะครับ QH ลบกับ QL ถ้าทุกคนยังไม่สะใจนะครับยังไม่สะใจ มันทำได้มากกว่านี้นะครับ ผมจะเอา 1 ส่วน QH หารตลอดนะครับ 1 ส่วน QH หารตลอด ไม่ใช่ 1 ส่วน QH คูณทั้งเศษและส่วนนะครับ ก็ความหมายคือ 1 ส่วน QH นะครับ 1 ส่วน QH อันนี้เป็นเชิงคณิตศาสตร์แล้วนะครับ โอเคไหม พอได้อย่างนี้เสร็จนะครับ พอได้อย่างนี้เสร็จ เอาไปเขียนตรงไหนได้เนี่ย เขียนข้างบนนะครับ เขียนข้างบนแล้วกัน มันจะได้เป็น 1 หาร 1 ลบ QL หาร QH นะครับ นี่หาได้3สูตรเลย การหาประสิทธิภาพนะครับ ก็แล้วแต่ว่าจะเลือกไหน อันนี้คือในเรื่องของ thermal efficiency เนาะ ก็จะได้รู้ว่า เฮ้ย ประสิทธิภาพของเครื่องจักรเราเนี่ยมันมีค่าไปเท่าไหร่นะครับ มันสูงไหมนะครับ โอเคนะครับ เราคือสิ่งที่ วิศวกรนะครับอยากที่จะพัฒนาหรือว่า develop เนี่ย เขาก็อยากให้เครื่องจักรความร้อน หรือว่าพวกเครื่องจักรอะไรเนี่ย ที่ทำงานเป็นวัฏจักรเนี่ย มีค่าเข้าใกล้ 100% ที่สุด เพราะว่าอะไร ก็อยากว่า เอ้ย รับความร้อนมาก็อยากให้เปลี่ยนให้มันเป็นงานออกไปเนี่ยทำงานให้มันได้มากที่สุดเนาะนะครับ ก็เอาให้เข้าใกล้หนึ่งก็คืออาจจะเป็น 80-90% อะไรก็ว่าไปนะครับ ก็อยากพัฒนาให้มันดีที่สุดเนาะก็ประมาณนี้นะครับในเรื่องของ Heat Engine นะครับ ต่อไปนะครับ เราเรียนเรื่องความร้อนแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเรียนเรื่องความเย็นกันต่อนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของวัฏจักรการทำความเย็นแบบพื้นฐานนะครับ ทีนี้เรามี Kelvin Planck Statement นะครับ เราจะไปเรียนของอีกคนนึงนะครับ ที่อยู่ในกฎข้อที่ 2 ของ Thermodynamics ที่เขาชื่อว่า Clausius Statement นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เวลา 7 โมงเช้าเรามาพบกันกับ Clausius Statement นะครับ เราก็จะเล่าในเรื่องของวัฏจักรการทำความเย็นว่าเฮ้ยมันมีอะไรบ้างนะครับ โอเคนะสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวลาไปก่อน เดี๋ยวพบกันในพรุ่งนี้ 7 โมงเช้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ